สวัสดีพี่น้องในเช้าวันนี้นะคะ ก็อยากขอบคุณพระเจ้านะคะ ก่อนที่จะนมัสการพระเจ้าด้วยกัน ก็อยากขอบคุณพระเจ้าสำหรับสัปดาห์นี้ที่พระเจ้าให้มีโอกาสได้มานมัสการพระเจ้านะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงให้แก้วเตรียมชีวิตช่วงที่ผ่านมาอย่างมากมายในการเรียนแล้วก็ในการรับใช้นะคะ รู้สึกได้รับสันติสุขที่มาจากพระเจ้า แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่ตลอดทั้งสัปดาห์นี้ก็เตรียมตัวแล้วก็อธิษฐานอ่านพระคัมภีร์ส่วนตัวกับพระเจ้า แล้วรู้สึกว่าเพลงที่พระเจ้าจะเตรียมให้ในสัปดาห์นี้เป็นเพลงที่มาจากพระเจ้ามากๆ แล้วก็ขอบคุณทีมนมัสการตอนเช้าที่พระเจ้าทรงเลือกและทรงใช้เราในการรับใช้พระเจ้าในเช้าวันนี้นะคะ ก่อนที่จะนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะ น้องแก้วก็เตรียมพระคำของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีหนึ่งร้อยนะคะ ทั้งข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้านะคะ น้องแก้วก็จะอ่านให้พี่น้องฟังนะคะ ชาวโลกทั้งสิ้นเอ๋ยจงเปล่งเสียงชื่นบานถวายแด่พระเจ้า จงปฏิบัติพระเจ้าด้วยความยินดี จงเข้ามาเฝ้าพระองค์ด้วยการร้องเพลง จงรู้เถิดว่าพระเยโฮวาทรงเป็นพระเจ้า คือพระองค์เองที่ทรงสร้างเราทั้งหลาย และเราก็เป็นของพระองค์ เราเป็นประชากรของพระองค์ เป็นแกะแห่งทุ่งหญ้าของพระองค์ จงเข้าประตูของพระองค์ด้วยการโมทนา และเข้าบริเวณพระนิเวศของพระองค์ จงถวายสาธุการแด่พระนามของพระองค์ พระเจ้าเพราะพระเจ้าประเสริฐ ความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ และความสัตย์ซื่อสุจริตของพระองค์ดำรงอยู่ทั่วชั่วชาติพันธุ์ ในเช้าวันนี้ขอบคุณพระคำของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงให้เราได้ปฏิบัติรับใช้พระเจ้า และทรงได้เข้ามาในพระนิเวศของพระเจ้าในเช้าวันนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะนมัสการพระเจ้าด้วยกัน อยากจะให้เราอธิษฐานเตรียมใจของเราในการที่จะสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะคะ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า เราขอบคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้พระองค์เจ้าค่ะ พระเจ้าเราขอบคุณลมหายใจที่พระเจ้าทรงมอบให้แก่เราทุกคนทั้งหลาย ขอบคุณที่พระเจ้าทรงนำให้เราได้มีโอกาสเข้ามาในพระนิเวศของพระเจ้าในเช้าวันนี้ เราได้เข้ามาในการที่จะขอบคุณพระเจ้าด้วยกัน ขอบคุณที่เราได้เข้ามาร้องทูลเรื่องราวต่างๆ ในการที่เราจะให้ทุกสิ่งอย่างหรือคำร้องทูลของเรานั้นเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ขอบคุณที่พระเจ้าทรงนำเหนือชีวิตของเราทั้งหลายทั้งหกวันที่ผ่านมา ไม่ว่าเราจะเจอเรื่องร้ายใด ๆ หรือเราจะเจออุปสรรคปัญหาใด แต่เรารู้ว่าเรามีพระเจ้าในเช้านี้ เราขอบคุณพระองค์ เราจะยกย่องพระนามของพระองค์ เราจะบอกถึงความรักอันดีงามของพระเจ้าให้คนทั่วไปได้รู้จักถึงความรักของพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ประเสริฐในชีวิตของเราทั้งหลาย ให้เราขอบคุณพระองค์และสรรเสริญพระองค์ เรามอบเวลานี้ไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าด้วย ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ให้เรานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะ พระเจ้าประเสริฐค่ะ พระเจ้าประเสริฐและดีต่อเราทุกเวลา พระคุณพระองค์นั้นล้ำเลิศเสมอมา ทั้งสิ้นในเราจะอยู่เพื่อของพระคุณ ทั้งหมดชีวิตจะอยู่เพื่อสรรเสริญ เชิญพระวิญญาณ
เชิญพระวิญญาณพระเจ้าสถิตในพวกเรานำเราใกล้ชิดสนิทพระองค์ทุกเวลา สัมผัสในรักยิ่งใหญ่ ความสุขเต็มล้นภายในให้ดวงใจได้สรรเสริญพระองค์
พระเจ้าประเสริฐ
พระเจ้าประเสริฐและดีต่อเราทุกเวลา พระคุณพระองค์นั้นล้ำเลิศเสมอมา ทั้งสิ้นในเราจะอยู่เพื่อขอบพระคุณ ทั้งหมดชีวิตจะอยู่เพื่อสรรเสริญ เชิญพระวิญญาณพระเจ้าสถิตในพวกเรานำเราใกล้ชิดสนิทพระองค์ทุกเวลา สัมผัสในรักยิ่งใหญ่ ความสุขเต็มล้นภายในให้ดวงใจได้สรรเสริญพระองค์
เชิญพระวิญญาณ
เชิญพระวิญญ พระเจ้าสถิตในพวกเรา นำเราใกล้ชิดสนิทพระองค์ ทุกเวลา สัมผัสในรักยิ่งใหญ่ ความสุขเต็มล้นภายในให้ดวงใจได้สรรเสริญพระองค์
พระเจ้าประเสริฐ
พระเจ้าประเสริฐและดีต่อเรา ทุกเวลา พระคุณพระองค์นั้นล้ำเลิศ เสมอมา ทั้งสิ้นในเรา จะอยู่เพื่อขอบพระคุณ ทั้งหมดชีวิตจะอยู่เพื่อสรรเสริ
เชิญพระวิญญาณ
ญ เชิญพระวิญญาณพระเจ้าสถิตในพวกเรา นำเราใกล้ชิดสนิทพระองค์ ทุกเวลา สัมผัสในรักยิ่งใหญ่ ความสุขเต็มล้นภายในให้ดวงใจได้สรรเสริญพระองค์
เชิญพระวิญญาณ
เชิญพระวิญญาณพระเจ้าสถิตในพวกเรา นำเราใกล้ชิดสนิทพระองค์ ทุกเวลา สัมผัสในรักยิ่งใหญ่ ความสุขเต็มล้นภายในให้ดวงใจได้สรรเสริญพระองค์
เชิญพระวิญญาณ
เชิญพระวิญญาณพระเจ้าสถิตในพวกเรา นำเราใกล้ชิดสนิทพระองค์
สรรเสริญพระเจ้า เราขอบคุณพระองค์ที่เราได้เข้ามาในการนมัสการพระเจ้าในเช้าวันนี้
ทุกเว ลา สัมผัสใน
ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้เราได้พบพระเจ้าผู้เป็นพระเจ้าที่ประเสริฐในชีวิตของเราทั้งหลาย
รักยิ่งใหญ่ ความสุขเต็มล้นภายใน ให้ดวงใจได้สรรเสริญ
ในเช้าวันนี้เราสรรเสริญพระเจ้า เราขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงให้ชีวิตของเราได้สรรเสริญพระเจ้า
พระ องค์
พระเจ้าประเสริฐ
เชิญพระวิญญาณพระเจ้าสถิตในพวกเรา
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า
นำเราใกล้ชิดสนิทพระองค์ ทุกเวลา สัม ในรักยิ่งใหญ่ ความสุขเต็มล้นภายในให้ดวงใจได้สรรเสริญพระองค์
ฮาเลลูยานะคะขอบคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงให้เราได้มีโอกาสนมัสการกับพระเจ้าร่วมกัน ขอบคุณที่พระเจ้าทรงเจิมเราในการนมัสการในเช้าวันนี้ ให้ชีวิตของเราได้ขอบคุณพระเจ้าในการที่เราได้เข้ามาใกล้ชิดพระองค์ ให้เราได้สรรเสริญยกย่องพระนามของพระองค์ ขอบคุณที่พระเจ้าทรง นำดูแลทุกสิ่งอย่างในการที่เรามานมัสการพระเจ้าร่วมกันในเช้าวันนี้
ให้ดวงใจ
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า
ได้สรรเสริญพระองค์
เชิญพระวิญญาณ
เชิญพระวิญญาณพระเจ้าสถิต ในพวกเรา นำเราใกล้ชิดสนิทพระองค์ ทุกเวลา สัมผัสในรักยิ่งใหญ่ ความสุขเต็มล้นภายในให้ดวงใจได้สรรเสริญ พระองค์ ให้ดวงใจได้สรรเสริญพระองค์ ให้ดวงใจได้สรรเสริญพระองค์
เอเมน ขอบคุณพระเจ้านะคะ ในเช้าวันนี้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับบทเพลงนมัสการพระเจ้านะคะ